เมื่อก่อนน่ะพี่ใช้แป้งผสมรองพื้น ทีนี้พอเหงื่อมันออกอ่ะมันก็เหนอะหนะมันก็เป็นคราบมันเนาะเพราะเราอ่ะเป็นคนเหงื่อเยอะพอดีพี่เดินเข้าเซเว่นไปเจอครีมรองพื้นของโซลาเห็นบอกว่ามีโสมด้วยสำหรับสาวผิวสองสีก็เลยลองซื้อมาใช้ดูปกติพี่ขายของอยู่หน้าตลาดแดดมันร้อนมันก็ทำให้แบบว่าฝ้ากระมันเริ่มแบบเริ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยปกปิดได้ดีเลยนะอีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบอะนะคือมันไม่เป็นคราบเพราะว่าเราอะมันไม่ต้องทาแป้งทับตัวเดียวจบเลยง่ายดี เข้ากับผิวไม่หนักหน้าด้วยดีเลยค่ะไปซื้อในเซเว่นได้นะคะสี่สิบเก้าบาทเองลองดูค่ะ
Sola.